วันนี้เนาะ
อืม
เรามาพักผ่อนกันนะคะ
ใช่ค่ะในวันหยุด
ได้อะไรบ้างคะวันนี้
วันนี้ได้ความรู้
อืม
ทางโบราณสถานโบ <laughs> โบราณสถานบ้านปราสาทบ้านพลวง
อ่าฮะ
ความรู้เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มใหม่เพิ่มขึ้น
แล้วก็ได้อะไรดีๆไหมคะวันนี้ ได้มีความรู้ดีๆไหมที่
ได้อะไรดีๆมากมายได้พักผ่อน ได้ผ่อนคลายนะคะ จากอากาศร้อนๆในตัวเมืองเราก็มา
ใช่อากาศร้อนมากเนาะ
ดูบริบทในบริเวณนอกเมืองชมปราสาท
อยู่ไม่ได้แล้วในเมือง ในเมืองพวกเราเราอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ เราต้องออกมานะคะ
วันนี้เป็นวันหยุดก็ดีกว่าเราอยู่บ้านเฉยๆเราก็ได้มาชม
อ่า ได้มาชมแล้วก็พาทุกท่านมา
โบราณสถานค่ะ
มาชม
เพื่อนๆได้มาชม
อ่าบางคนอาจจะบางเพื่อนๆที่ติดตามเราก็อาจจะไม่เคยเห็นปราสาทเนาะอาจไม่เคยเห็นนู่นเห็นนี่อะไรต่างๆเนี่ยนะ
ใช่มีโอกาส
ก็อาจจะโอเคเข้ามาได้อะไรได้แล้วก็ชื่นชมกันได้ วันนี้ก็เลยพาทุกท่านมาชื่นชม อ่า ศาสนสถานโบราณปราสาทบ้านพลวงนะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นปราสาทที่สวยมากเลยนะ ปราสาทที่สวยแล้วก็มีตำนานเก่าแก่มีอายุเป็นพันปีนะ
เพราะว่า
เขาว่ามีมีเป็นพันปี
ใช่ค่ะแล้วก็จุดเด่นของปราสาทก็เป็นสร้างด้วยหินทรายขาว ซึ่งมองไปจะเป็นจุดเด่นเลยนะคะ
อืม
เด่นเป็นสีขาว
เห็นไหมคะ เป็นสีขาวเด่นเลย
สีขาวเด่นออกมา
นะคะอากาศกำลังสวย
ตัวฐานก็จะ ฐานปราสาทจะเป็นหินศิลาแลงนะคะ
อือฮึ
ส่วนตัวปราสาทก็เป็นหินทรายขาว
อ่าฮะ
ซึ่งมีความโดดเด่นออกมา
วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าได้มาพักผ่อนครึ่งวันเนาะ
ใช่ค่ะ
กลับไปแล้วก็โอเคได้ไปทำนู่นทำนี่ต่อไปก็จะได้โอเคได้ทำนะคะ
บำรุงบำรุง
ต่างๆมากมาย โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ค่ะ ไปเจอกันนะคะ ขอบคุณดร yasotharaมากค่ะ วันนี้ ขอบคุณนะคะ